สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ วันนี้เราก็กำลังจะเดินทางค่ะไปแห่งานที่ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้ก็มาทั้งครอบครัวนะคะ คุณพ่อก็เป็นโชเฟอร์นะคะ
สวัสดีครับ
พี่โอมค่ะ สาวน้อยนะคะ อ้าว โอ้หลับแล้วค่ะ คิมออม เพราะว่าตื่นมาตั้งแต่เช้านะคะ วันนี้ออกเดินทางตีสี่ค่ะ หลับปุ๋ยเลยนะคะ นักร้อง นี่ก็มาด้วยกันสามเชือกนะคะ พี่พลายงามกับ พี่สีดอสิริมงคลนะคะ แล้วก็แม่วันจันทร์ค่ะ พ่อใหญ่ก็มาด้วยทุกครั้งนะคะ ขอบารมีพ่อใหญ่นะคะ คุ้มครอง เดินทางตลอดปลอดภัยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนักร้องของเราก็ ตื่นแล้วนะคะ อ่า มากับนักร้องค่ะ ต้องได้ฟังเพลงค่ะ ใช่ไหมคะคุณพ่อ
ครับผม
อ่า ฟังเพลงเพราะๆจากน้องคิมออมนะคะ
ฟังเลยนะคะ อย่าตัวว่าฟ้าดินที่ให้เราพบเจอ แต่ไม่ยอมจับเราคู่กัน ฟ้าดินจงใจแกล้งเรา เธอว่าหรือเปล่า ทำไมรักต้องห้ามรักกัน ความเหมาะสมมาหรือที่ยืนยาว ถึงในใจมันค้าง สุดท้ายต้องยอมจำนน ก่อนถนนของเราแยกกัน ก่อนของฝันของเราสิ้นลง แค่อยากพบกับเธอสักหนสบตาอีกครั้ง
ให้ฉันได้บอกเธอสักคำ
แต่แค่ฉันได้บอกคำ พูดในวันที่จากมา ต้องจากอยากให้รู้ว่ารักเธอมากและจะรักรักตลอดไป เกิดชาตินี้แค่ได้พบเจอ เกิดชาติหน้าค่อยวนกันใหม่ วันนี้ใจสลาย ยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกัน พอใจแล้วใช่ไหมฟ้าดิน ที่ได้เห็นว่าคนต้อยต่ำมันต้องเจ็บต้องช้ำต้องน้ำตาตก โลกใบนี้มีคนมากมาย ทำไมต้องเป็นเราสองคน ยอมจำนนให้แล้วหวังว่าคงพอใจ ก่อนถนนของเราแยกกัน ก่อนความฝันของเราสิ้นลง แค่อยากพบกับเธอสักหนสบตาอีกครั้ง แค่ให้ฉันได้บอกเธอ สักคำพูดในวันที่จำต้องจาก อยากให้รู้ว่ารักเธอมาก และจะรักรักตลอดไป เกิดชาตินี้แค่ได้พบเจอ
เกิดชาติหน้าค่อยฝันกันใหม่
หน้าค่อยวนกันไหม วันนี้ใจ
วันนี้ใจสลา
สลาย
ย
ยอมจำนนให้ว่าดินแยกเราไกล กัน คนรักกันในฟ้าดินถึงไม่เข้าใจ ขอบคุณค่ะ
ฝนกำลังจะลงเม็ดแล้วค่ะ
งานเข้าแล้วฝนตกแล้ว
มองไม่เห็น
สาธุพระครูประกรรมคุ้มครองพ่อใหญ่คุ้มครองค่ะ ขออย่าให้มีวิลมนะคะ กำลังจะออกจาก มหาสารคามนะคะ ก็ตกลงมาเลยนะคะ หยุดตกแล้วนะคะฝน เราผ่าน ฝนมาแค่ ไม่ถึงนาทีใช่ไหมควันเลน เมื่อกี้
ครับ
อ่าผ่านผ่านฝนมาไม่ถึงนาทีนะคะ ก็หยุดเลยนะคะ
ฝนตกเป็นหย่อมๆนะครับผม
อ่าถึงแล้วนะคะ ดินแดน แห่งเมืองน้ำดำ ดินแดน ไดโนเสาร์นะคะ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ค่ะ คิมออมได้มาเที่ยว
อยากไปหาไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
โอ้ดีใจค่ะดีใจ
อยากไปหาไดโนเสาร์
โอ้อยากไปหาไดโนเสาร์ ค่ะเดินทางใกล้จะถึงแล้วนะคะวัดโสพล พัฒนารามนะคะ อยู่ใกล้ภูเขาเลยนะคะ
ภูเขาอะคะ
ใช่ตรงโน้นหรือเปล่าที่กำลังก่อสร้างครับ ใช่หรือเปล่าเนาะ
ใช่ตรง อยู่บนเขาหรือเปล่านะคะที่กำลังก่อสร้างค่ะ
วิวสวยมากเลยครับผม
เบาๆค่ะพ่อเบาๆค่ะ ทางโค้งนะคะ
ลงหม้อครับลงหม้อครับพี่น้อง
ตอนนี้กำลังจะลงนะคะลง
หม้อน้อยหม้อน้อย
ลงหม้อนะคะลงเขาเรียกยังไงคะคอเลน
หม้อหม้อ
ลงลงหม้อนะคะ
ลงหม้อ
ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะคะ
เขาค่ะ
เป็นหม้อน้อยหม้อน้อย ไปทางใดเนาะวันนี้เนาะ เลี้ยวไปเลี้ยวมาครับพี่น้อง จากไหนเด้อบัดนี้
เล่นอย่างนี้เดี๋ยวคะ
เขาต้องทำทางโค้งอย่างนี้แหละค่ะคอนเลนจะได้ เอ่อไม่ขึ้นตรงๆไงคะ
ได้ขึ้นง่ายครับ
ค่ะ ค่ะก็ใช่จริงๆด้วยนะคะถึงแล้วค่ะ วัดโสพล พัฒนารามค่ะ ภูปูนในฝัน รถก็จะจอดอยู่ข้างล่างนะคะ คิมออมมาเที่ยวไกลครั้งแรกก็มาเที่ยวที่ภูเขาเลยนะคะ ดีใจไหมคะลูกได้มาเห็นภูเขา
ดีใจค่ะ
โอ้โหดีใจค่ะ หายเหนื่อยเลยนะคะ อ่ะ
อยู่ก่อนนี่วันที่หนึ่งก่อนเนาะวันแรงงาน
ค่ะก็ สำหรับคลิปวันนี้ค่ะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ได้มาเที่ยวไกลเลยค่ะคิมออม
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อค่าคลิปต่างๆไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ